เมื่อฉันจะย้อมผมสีส้มแบบต้าหนิง
อย่างน้อยก็ออกมาสวยเป็นความผิดพลาดที่สวยแล้วกันอะสวัสดีค่ะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมียโมนะคะ วันนี้ตามคลิปเลยเราจะมาทำการย้อมผมนะคะ ต้อนรับวันสงกรานต์นิดนึงนะคะ ก่อนอื่นนะคะโมก็ไปเปลี่ยนเสื้อมาเรียบร้อยแล้ว เสื้อก็เป็นเสื้อแม่นะคะ สามารถเลอะได้เปื้อนได้นะคะ สีที่โมจะใช้นะคะ ก็จะเป็นของเบอร์ลีน่านั่นเองนะคะ ใช้ เอ หนึ่งเก้า กับ สองสาม นะคะ เป็นสีเขาเรียกว่าอะไรนะสีส้มทองกับสีแดงสดผสมกันนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นก่อนที่เราจะเริ่มเราทาโลชั่นก่อนเนาะไม่งั้นมันจะแบบติดหน้าติดตัวอะไรไปว่าไปนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ การทาโลชั่นบริเวณกรอบหน้าหลังหูแล้วก็หลังคอเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการผสมสีนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เราจะผสมสีทั้งสองนะคะ เข้าด้วยกันเลย แล้วก็จะใช้ตัว developer นะคะ หลังจากที่เราบีบสีเสร็จแล้วนะ ปริมาณที่โมใช้ก็คือเป็นสีส้มสองกล่องแล้วก็สีแดงหนึ่งนะคะ ก็หลังจากที่เราผสมกันเสร็จแล้วเราก็ทำการคนนะจ๊ะ เยอะมาก เอาง่ายคือทริคการย้อมผมนะคะ เราจะต้องย้อมให้แบบว่า แบบมันเยอะๆอ่ะ เปียกๆเยอะๆอ่ะ ล้นๆอ่ะ เหลือดีกว่าไม่พอนะคะทุกคนค่ะ มันจะออกมาส้มจริงๆใช่ไหมเอ่ย อืม ตอนนี้เราก็ย้อมเสร็จแล้วนะคะ ไม่รู้มันจะออกมาส้มไหมนะสิ ตอนนี้โคตรลุ้น ก็เดี๋ยว โอ้โห เดี๋ยวรอดูตอนที่โมสระผมนะคะ ครบสามสิบนาทีเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ทุกคนค่ะนี่ก็คือเป็นสีผมที่เราได้นะคะ มีความส้มไหมเอ่ย ส้มไหน <laughs> ส้มไหน ส้มไหนก่อน ตอนแรกนะคะ อยากจะเป็นต้าหนึ่ง ตอนนี้รู้สึกว่าจะเป็นแอเรียลแหละนะ ตอนนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราลองไปไดกันก่อนเนาะว่าแบบถ้ามันผมแห้งแล้วมันจะออกเป็นสีอะไร แล้วก็เดี๋ยวจะไปลองดูว่าถ้าเป็นแสงธรรมชาติเนี่ย มันจะเป็นสีอะไรเหมือนกันนะคะ สีผมของเรานะคะ ทุกคนก็ถือว่าไม่ได้แย่ มันก็อย่างน้อยก็ออกมาสวยเป็นความผิดพลาดที่สวยแล้วกันอะส่วนตัวโมก็มีความรู้สึกว่าไม่ได้แย่นะคะ ยังไงก็ใครที่ดูคลิปนี้อยู่เนาะฝากกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคืออยากให้โมทำคลิปแบบไหนอะไรยังไงสามารถคอมเมนต์มาได้เลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม